ถึงแล้วนะครับผมกฤษฎากู๊ดคาร์เต็นท์ที่ใหญ่ที่สุดในเส้นกาญจนาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรถตู้หรือรถเชิงพาณิชย์แต่ผมพามาดูว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างไปนี่รถเข้าใหม่นี่ว่ารีโวหน้าหมูป่านะครับผมอันนี้ทะเบียน 994 อันนี้ปี 21 ราคาตัวอยู่ที่ 359,000 บาทครับลูกค้านะอันนี้เป็นตู้ cargo box ใหม่ไม่ใหม่ลูกค้าดูแล้วกันนะแต่ผมจะพาดูเรื่อยๆว่าคันไหนน่าสนใจบ้างคันนี้ก็แน่นมากเลยของไม่แกะแล้วกันนะใหม่จริงสีพลาสติกยังไม่แกะเลยอันนี้ 359,000 บาทตู้ cargo box เผื่อใครจะไปวิ่งคงวิ่งของวิ่งงานนะครับผมตู้ก็ยังใหม่ๆแล้วนี่มีสติกเกอร์ให้เรียบร้อยสติกเกอร์คืออะไรล่ะเคยงงกันไหมหลายๆคนอาจจะเคยเห็นแหละนะสติกเกอร์คือโชคดีที่เจอกันมีสติกเกอร์นี้อยู่บนหลังรถนะครับลูกค้าผมบอกเลยว่าสิทธิประโยชน์มากมายไม่ว่าจะเป็นล้างรถฟรีทุกเดือนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีทุกปีลุ้นตั๋วค่าน้ำมันเดือนละ300 บาทหรือเพื่อนอยากได้รถอยากจะได้รถเชิงพาณิชย์ไว้ขับสักคันหนึ่งทำยังไงล่ะมาหาผมได้เลยครับผมนะเอาไปเลยดอกเบี้ยพิเศษแล้วผมมีค่าน้ำชาให้ด้วยอ่ะเป็นไงหรือว่าจะเป็นคันอื่นรถห้องเย็นก็มีลูกค้ากระทะพงกระทะผ้าเรียบร้อย cargo box เอาสักคันหนึ่งดีกว่าเฮ้ยเจอคันหนึ่งเข้ามาใหม่นี่ Ventury ตัวท็อปครับลูกค้าท็อปสุดตารางเลยสีดำด้วยอุ้ยขอเช็คราคาก่อนคันนี้ปี 2018 ค่าตัวอยู่ที่ 789,000 บาทอันนี้ตัวท็อปครับผมนะกระจังหน้า3ชั้นโครเมียมไฟลูกแก้วยางปีใหม่ลูกค้ายาง2 ปีเองแล้วประตูเป็นไฟฟ้าทั้งซ้ายทั้งขวาเลยย้ำว่าตัวท็อปนะครับลูกค้าถ้าเป็นสีดำย้ำเลยนะว่าตัวท็อปเท่านั้นไม่มีตัว low นะเบาะแท้ต้องยิงช็อต Ventury และเบาะหมุนได้180 องศาและเป็นเบาะนวดครับผมนะจอเดิมของ Alpine อันนี้รู้สึกโล่งไม่หน่อยนะใครออกคันนี้จะแถมให้ผ้าม่านรอบคันไปดูติ๊กเกอร์เดิมๆนะลูกค้าไม่ใช่พ่นใหม่นะกลืนไปกับรถเลยเห็นไหมบอกเลยว่าสวยจริงนะครับลูกค้าอันนี้เห็นนะตามอายุขัยแล้วคันนี้ผมหนักฟงหนักฝุ่นเรียบร้อยนะดูด้านหน้ากันสะอาดสะอ้านไร้มลทินกันลูกค้าเดี๋ยวแหวกให้ดูเลยโอ้ยแน่จริงแหวกแม่งทุกจุดอะนะไม่ดูเห็นไหมโชว์ผมกล้าโชว์ทุกจุดเพราะว่ารถเราสวยจริงนะลูกค้านะดูห้องเครื่องหน่อยไหมสักหน่อยดีกว่าโชว์ความสวยหน่อยลูกค้าดูนี่น็อตไม่เคยขยับเลยเห็นไหมแล้วดูกาวดิตุยๆเลยตุยๆเลยติ๊กเกอร์อยู่ครบสีภายในต้องด้านเมื่อไหร่ด้านในสีเงาสีใสสีสวยเหมือนข้างนอกเมื่อไหร่นะมึงโดนมาแน่นอนมึงทำสีใหม่แน่นอนนะครับลูกค้านะมอกอยู่ครบหม้อน้ำหม้อเนื้อใสๆเลยคันนี้การันตีให้ลูกค้า ไม่มีชนหนักมีความจมน้ำน้ำท่วมรวมไปถึงประวัติอาชญากรรมใดๆทุกสิ่งอยากดูคันจริงก็เข้ามาที่กฤษฎากู๊ดคาร์ได้เลยช้าอดบทนะครับผมมีแค่คันเดียวแล้วพบกันแต่ถ้าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมดูใต้คลิปนี้ได้เลยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ